ที่เห็นนี่คือ
පටිපන්නෝ භගවතු ශාවක සංඝෝ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ พุทธคยาอินเดีย นี่เป็นหลักฐาน
ඥායපටිපන්නෝ භගවතු ශාවක සංඝෝ සාමීචි පටිපන්නෝ භගවතු
วันที่ 10 ธันวาคม 2556 ใบโพธิ์นี้ที่เห็นนี้
ශාවක සංඝෝ
ห้าม เด็ดขาดห้ามเอาไม้ไปเกี่ยวไปสอยเด็ดขาด
යදිදං චත්තාරි පුරිස යුගානි
มีความผิดปรับเป็นหมื่นรูปีเลยผิดกฎหมายด้วยและส่งกลับถูกส่งกลับประเทศด้วย
අත්ත පුරිස පුග්ගලා
ถือเป็นความผิดร้ายแรง
යේස භගවතු ශාවක සංඝෝ
เก็บได้อย่างเดียวเราให้หล่นแล้วเก็บ นะ เราให้หล่นแล้วเก็บใครขืน
ආහුනේයෝ පාහුනේයෝ
สอยโดน ผิดกฎหมายร้ายแรง
දක්ඛිනේයෝ අංජලි කරණීයෝ
จะอยากได้ตื่นแต่เช้ามาเก็บ ประมาณตี 5จะมีร่วงหล่นลงมา
අනුත්තරං පුඤ්ඤක්ඛේ
แล้วมาเก็บเอาไฟฉายมาส่องด้วย วันนี้เก็บได้6 ใบโอ้เยอะมาก
වන්දාමි චේතියං සබ්බං
มีคนมาเก็บทีละอด เก็บได้6 ใบ นะวันนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิเพราะนั้นจะไม่ค่อยมีใบโพเหี่ยวย่น มีน้อยมากนะก็พอมีเหมือนกัน ถ้าฤดูใบไม้ร่วงอะไรเยอะเลยแหละช่วงเดือนหน้าฝนเขาว่าอย่างนั้นเยอะตอนนี้ไม่ค่อยมี ไอ้ที่ขายส่วนใหญ่ก็เป็นบริวาร
ලස්සන
นี่คือพระอินเดียมานั่งรอ
නිසින්නෝ
ข้างๆซุ้มตรงนี้ก็คือเป็น
සත්තාරීක යන්නකා
ศรีลังกามาสวดมนต์พระอินเดียก็มารอรับอาหาร
පත්තෝ සම්බඤ්ඤුපං සත් වන්දේ තං බෝධිපාදපං ඉමේ හේති මහා බෝධි ලෝකනාථේන අහම් පිතේ නමස්සාමි බෝධිරාජා නමස්තුති.